สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ เคลียร์ชัด 10 อาชีพที่ไม่มีสิทธิ์รับเยียวยา 5,000 นะคะ MaeGai ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังในช่อง MaeGai เนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจ MaeGai ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะขอบคุณผู้กดติดตามกด Subscribe เด้อจ้าเด้อ เอามื้อนี้เฮามาฟังรายละเอียดเนื้อหากันเลยเนาะจ้าว่า 10 อาชีพที่บ่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาเนี่ยมีอาชีพใดแน่สาเหตุอันใดแน่ที่เพิ่นบ่ให้เนาะจ้าเนาะ จากการเปิดเผยของลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะสสค.วันนี้ก็คือวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ได้ให้ข้อมูลว่าณขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์เตรียมจะรับเงินโอน เงินจำนวนประมาณ 1.68 ล้านราย ซึ่งจะเริ่มทยอยโอนระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เมษายนนี้นะคะ แบ่งเป็นวันที่ 8 เมษายนจำนวน 2.8 แสนคน วันที่ 9 เมษายนจำนวน 7.53 แสนคน และวันที่ 10 จำนวน 4.4 แสนคนนะคะ เรามาดูรายละเอียดต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับหลักเกณฑ์การคัดกรองผู้มีสิทธิ์เมื่อวันศุกร์ที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ได้คัดกรอง 4 กลุ่มอาชีพที่ได้รับการเยียวยาก็คือกลุ่ม ลูกค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ และมัคคุเทศก์กลุ่มนี้จะประมาณ 2-3 แสนคนต่อมาเลือกอีกกลุ่มคือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า โดยกลุ่มนี้จำนวนกว่า 1 ล้านคน ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นล็อตแรกๆที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ผู้ที่ได้รับเงินโอนในวันไหน เดือนต่อไปก็จะได้รับวันนั้นซึ่งรอบสุดท้ายกำหนดสิ้นสุดการโอนก็คือวันที่ 8 มิถุนายนนี้นะคะ 3 เดือนเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นให้รัฐบาลเพิ่นให้นะคะ สำหรับรายที่ได้รับการคัดกรองล่าช้าเป็นเดือนจะโอนย้อนหลังให้นะคะ สำหรับกลุ่มที่MaeGaiอ่านไปคือที่ผ่านการคัดกรองมีอยู่4กลุ่มนะคะเดี๋ยวMaeGaiย้ำอีกเทื่อนึงนะคะ 1. กลุ่มลูกค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล 2. แท็กซี่ 3. วินมอเตอร์ไซค์ 4. มัคคุเทศก์นะคะ อันนี้คือ4กลุ่มที่ได้รับเงินเยียวยาก่อนนะคะ ทั้งนี้คนที่ผ่านเกณฑ์คือคนที่ประกอบอาชีพอิสระไม่อยู่ในระบบประกันสังคมและได้รับผลกระทบโดยตรง ส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ เรามาฟังกันนะคะ มี10กลุ่ม มีกลุ่มไหนบ้างนะคะ 1. อายุต่ำกว่า 18 ปี 2. เป็นผู้ว่างงาน 3. ข้าราชการ 4. พนักงานรัฐ 5. ผู้รับบำนาญ 6. นักเรียนนักศึกษา 7. เกษตรกร 8. ผู้ค้าออนไลน์ 9. รับจ้างก่อสร้าง 10. โปรแกรมเมอร์นะคะ อันนี้ก็คือ 10 กลุ่มที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 นะคะ สาเหตุที่เพื่อนบอกนะคะ จาก 10 กลุ่มนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาฟังกันต่อนะคะ 1. อายุต่ำกว่า 18 ปี ยังไม่อยู่ในวัยทำงาน ไม่ใช่แรงงานนะคะ 2. นักเรียนนักศึกษาเรียนหนังสือเป็นหลักไม่ใช่กลุ่มแรงงานลูกจ้างหรืออาชีพอิสระ หากมีหนี้กยศ.จะได้รับการพักหนี้หลายล้านคนนะคะ 3. คนที่ว่างงานก่อนอยู่ ก่อนแล้วไม่ใช่กลุ่มแรงงานลูกจ้างหรืออาชีพอิสระที่เดือดร้อนจากผลกระทบนี้นะคะ เช่นถูกเลิกจ้าง ถูกลดเงินเดือน หรือสถานประกอบการถูกปิดนะคะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ก่อนหน้าที่เพื่อนจะเปิดรับ ลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่ออีกนะคะ 4. ผู้ที่ได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานจากประกันสังคม อันนี้ก็คือกลุ่มคนที่ไม่ได้รับนะคะ 5. เกษตรกร สาเหตุก็คือรัฐเตรียมให้ความช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบ เป็นระยะที่ 3 อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้เข้าเกณฑ์ที่ได้รับเงิน 5,000 นะคะ 6. ผู้ขายของออนไลน์ การขนส่งยังดำเนินเป็นไปได้ แม้ยอดขายตกก็ถือว่าเป็นไปตามสถานการณ์เศรษฐกิจ นี่คือสาเหตุเพื่อนนะจ๊ะเนาะ 7. คนงานก่อสร้าง กลุ่มอาชีพที่ยังดำเนินต่อได้การก่อสร้างยังไม่ถูกระงับ อันนี้ก็ไม่ได้รับนะคะ 8. โปรแกรมเมอร์ อาชีพนี้ยังมีความยืดหยุ่นในการทำงาน สถานที่ใดก็ได้ ยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะสำหรับโปรแกรมเมอร์ 9. ข้าราชการ ข้าราชการนี้ยังมีงานทำและยังได้รับเงินเดือนปกตินะคะ 10. ผู้รับบำนาญก็ยังได้รับการดูแลจากรัฐอย่างสม่ำเสมออยู่นะคะ อันนี้ก็คือ 10 กลุ่มอาชีพที่ไม่ได้รับนะคะสำหรับระยะเวลาการคัดกรองผู้ได้รับเงินเยียวยานั้น คาดว่าจะใช้เวลาประมาณอีก1สัปดาห์ โดยผู้ที่อยู่ในเกณฑ์สีเขียวคือผ่านการคัดกรอง ก็จะทยอย จ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มนี้นะคะ ส่วนกลุ่มสีแดงคือกลุ่มไม่ผ่านการคัดกรองและกลุ่มสีเทาก็คือกลุ่มนี้จะต้องได้รับการตรวจสอบหรือขอข้อมูลเพิ่มเติม ฉะนั้นกลุ่มนี้จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบพอสมควรนะคะ เขากล่าวด้วยว่าขณะที่ยอดลงทะเบียนเริ่มลดลงเหลือหลักแสนต่อวันนะคะ หากเหลือหลักหมื่นต่อวันกระทรวงการคลังจะมีการปิดการลงทะเบียนซึ่งก่อนที่จะปิดก็จะมีการแจ้งล่วงหน้าก่อน 7 วันนะคะ ขณะนี้ยอดลงทะเบียนเริ่มลดลงเหลือหลักแสนคนต่อวัน หากเหลือหลักหมื่นนะคะ MaeGai เน้นย้ำนะคะ หากเหลือหลักหมื่นคนต่อวัน กระทรวงการคลังจะมีการปิดการลงทะเบียน ซึ่งก่อนจะปิดเนี่ยก็จะมีการแจ้งล่วงหน้าก่อน 7 วันทำการนะคะ พร้อมยอมรับว่ายอดลงทะเบียนที่เข้ามาจำนวนมากนั้น เกินความคาดหมายนะคะ จากที่ตั้งเป้าหมายไว้เพียง 3 ล้านคน ต่อมาก็มีเป้าหมายเพิ่มอีก 6 ล้านคน จากแรงงานที่ประกอบอาชีพอิสระ แต่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 39 และ 40 ทำให้เป้าหมายขณะนี้อยู่ที่ 9 ล้านคนนะคะ อย่างไรก็ดี จากการประเมินเบื้องต้นเราคาดว่าจะมีผู้ที่ผ่านการคัดกรองตามเกณฑ์ที่กำหนดประมาณ 10 ล้านคนเท่านั้นนะคะ ตัวเลข 3 ล้านคนเราไม่ได้มั่ว แต่ที่มีกล่าวมาก็คือประชากรในประเทศมีจำนวน 66 ล้านคน ตัดเด็กและผู้สูงอายุออก 11 ล้านคน เหลือแรงงาน 44 ล้านคน ในจำนวนนี้แบ่งเป็นแรงงานที่มีงานทำ 38 ล้านคน เหลือ 6 ล้านคนที่ไม่มีงานทำหรือตกงานนั่นเองนะคะ หรือเรียนหนังสืออยู่นะคะ และในจำนวน 38 ล้านคน ตัดคนที่เป็นเกษตรกรออก 17 ล้านคน และอยู่ในประกันสังคมอีก 16 ล้านคน และเป็นข้าราชการอีก 2 ล้านคน ฉะนั้นก็จะเหลือคนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือ 3 ล้านคน อันนี้ก็คือรัฐบาลเพิ่นก็วิเคราะห์ออกมาเรียบร้อยนะคะ สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ตัดออกนั้นยืนยันว่าไม่ได้ทอดทิ้ง โดยรัฐบาลจะมีมาตรการออกมาดูแลอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นมาตรการดูแลจากผลกระทบโดยตรงเป็นระยะที่ 3 นะคะ ที่จะเข้าคณะ ที่เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 7 เมษายนนี้ วันนี้วันอังคารนะคะ คณะรัฐมนตรีเพิ่นก็จะมีการประชุมทุกวันอังคารนะคะ ถ้ามีข่าวคืบหน้ายังไงนะคะ แม่ไก่ก็จะมาแจ้งอีกทีนึงหลังจากที่เพิ่นเสนอข่าวทางออนไลน์มานะคะ วันนี้แม่ไก่ก็แจ้งเหตุผล ที่ 10 กลุ่มอาชีพที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 เนี่ย เพิ่นวิเคราะห์จากอย่างไรบ้าง และอีก 4 กลุ่มที่ได้รับเงินเยียวยา มีกลุ่มไหนบ้าง ก็บอกรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไก่เน้นย้ำอีกทีนึงก็ได้นะคะสำหรับ 4 กลุ่มอาชีพที่ได้รับเงินเยียวยาก็คือ กลุ่มลูกค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ และมัคคุเทศก์นะคะ กลุ่มนี้จะประมาณ 2-3 แสนคนนะคะ สำหรับอีก 10 กลุ่มที่ไม่ได้รับ เงินเยียวยานี้นะคะ ไม่ได้ผ่านเกณฑ์นะคะ มีกลุ่มไหนบ้างนะคะ แม่ไก่จะย้ำอีกทีนึงนะคะ 1. อายุต่ำกว่า 18 ปี 2. เป็นผู้ว่างงาน 3. ข้าราชการ 4. พนักงานของรัฐ 5. ผู้รับบำนาญ 6. นักเรียนนักศึกษา 7. เกษตรกร 8. ผู้ค้าออนไลน์ 9. รับจ้างก่อสร้าง 10. โปรแกรมเมอร์ อันนี้ก็คือ 10 กลุ่มคนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 นะคะ สาเหตุยังไงแม่ไก่ก็แจ้งไปแล้วนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบคุณและส่งกำลังใจให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ